วย ดินหินทราย เพลง ดินหินทราย หนูมาลีเล่นดินหินทราย ดินหินทราย ดินหินทราย หนูมาลีเล่นดินหินทราย ดินหินทรายมันขายลูกกวาด หนูมาลีไปเที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองไทย หนูมาลีไปเที่ยวเมืองไทย ในเมืองไทยมีทั้งดินหินทราย
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูมิ้มอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย หินดินและทรายนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ลักษณะของหินดินทราย ประโยชน์ของหินดินทราย วันนี้นะคะ คุณครูมิ้มจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์หินดินทรายนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันคำว่าอนุรักษ์เด็กๆรู้จักไหมคะ รู้จักความหมายของคำว่าอนุรักษ์ไหมคะ อนุรักษ์คือการรักษาไว้ ใช้ให้ใช้ประโยชน์ได้นานที่สุดนะคะ คือการดูแลรักษานะคะ ไว้ให้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ การอนุรักษ์หินดินทรายเราจะทำได้ยังไงบ้างคะเด็กๆ ก็คือหนึ่งคือการใช้แล้วต้องรู้จักรักษาบำรุงรักษาหินดินทราย สองก็คือการไม่ทิ้งขยะ คือการกำจัด ขยะนะคะ สามก็คือการใช้ประโยชน์หินดินทรายให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ เด็กๆรู้จักหินดินทรายไปแล้วนะคะว่ามีลักษณะยังไง ต่อไปนะคะคุณครูมิ้มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์หินดินทรายนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
ไว้ให้นานที่สุด และสามารถนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด อีกครั้งนะคะ การอนุรักษ์หมายถึง การรักษาไว้ให้นานที่สุด และสามารถนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด แต่ แล้วทำไมเราต้องอนุรักษ์ล่ะ ก็เพราะว่าดินหินทรายเนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่หินดินทรายนะคะที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติ ยังมีน้ำและแร่ธาตุต่างๆอีกค่ะ และที่เราต้องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ก็เพราะว่าบางอย่างถ้าเราใช้หมดไปเนี่ยต้องใช้เวลานานในการที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ หรือบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่สามารถสร้างใหม่ขึ้นมาได้เลยค่ะ เด็กๆลองคิดเล่นๆตามคุณครูดูนะคะ ถ้าเกิดวันหนึ่งบนโลกของเราเนี่ยไม่มีดิน ไม่มีหิน ไม่มีทราย ไม่มีน้ำ ไม่มีแร่ธาตุต่างๆเนี่ย เด็กๆคิดว่ามนุษย์ สัตว์ หรือแม้กระทั่งพืชเนี่ยจะดำรงชีวิตต่อได้ไหมคะ แน่นอนใช่ไหมคะว่าพวกเราเนี่ยไม่สามารถดำรงชีวิตได้โดยไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไว้ให้อยู่กับเราไปนานๆ ต่อไปก็จะเป็นหลักการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ข้อ 1 ก็คือการสำรวจ เราต้องสำรวจทรัพยากรธรรมชาติว่ามีตรงไหน มีเท่าไหร่ 2. การป้องกัน การป้องกันจะช่วยไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยถูกทำลาย 3. การลดการสูญเสีย โดยการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด 4. การปรับปรุงคุณภาพ คือการปรับปรุงทรัพยากรเพื่อที่จะให้มีอายุการใช้งานยาวนานมากขึ้น และข้อ 5 ก็คือการใช้สิ่งอื่นทดแทนค่ะ ตัวอย่างการอนุรักษ์ดินนะคะ เช่น การปลูกพืชคลุมดิน การปลูกพืชหมุนเวียน การปลูกพืชแบบวนเกษตร หรือการทำไร่นาสวนผสม หรือจะเป็นการปลูกพืชแบบขั้นบันไดค่ะ ต่อไปจะเป็นการอนุรักษ์หิน เวลาเด็กๆไปถ้ำเนี่ยจะเห็นหินอยู่ระหว่างทาง หินในถ้ำ หรืออาจจะเป็นหินงอกหรือหินย้อย เราเนี่ยอย่าไปจับขีดเขียนหรือว่าหักมันนะคะ เพราะการกระทำแบบนั้นเป็นการทำลายและไม่รักษาทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการอนุรักษ์ทรายนะคะ เช่น เวลาที่เด็กๆไปทะเลเนี่ยที่ชายหาดก็จะมีทรายเยอะๆใช่ไหมคะ เด็กๆก็อย่าทิ้งขยะลงบนหาดทรายนั้น เพื่อไม่ให้สกปรกและรักษาทรัพยากรธรรมชาติเอาไว้ให้สวยงามค่ะ
เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการอนุรักษ์หินดินทรายไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมิ้มก็ มี เรื่องให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์หินดินทรายนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนสิ่งที่คุณครูมิ้มให้ความรู้เด็กๆไปนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย